คบกันมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีค่ะ เจ็ดปี
แล้วมารักกันได้ยังไงครับ
ฮะ ตอบสิ
นี่ก็ก็ตอบไปบอกบอกเขาไป
แกตอบ ไม่แน่ใจ
เฮ้ย
<laughs> ก็ไม่แน่ใจพี่ชินรักก่อนไง ชินเล่าดิ
ฮะ เราเหรอ
งั้นเอางี้ละกันฮะผมเล่าเอง
อืม โอเค โอเคครับ
เข็มกุด
นี่คือแนนนี่ และนี่คือเคน ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เธอรับจ็อบไปเป็นแบบให้กลุ่มช่างภาพ และเขาก็คือหนึ่งในช่างภาพวันนั้น แต่ด้วยความที่เขาถ่ายอยู่เงียบๆคนเดียวไม่บงไม่บีบอะไรเธอทั้งนั้นนะ ทำให้เธอสงสัยว่าเขาเป็นใบ้หรือเปล่า จนเธอต้องเข้าไปชวนคุย
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าที่บ้านมีอ่างอาบน้ำไหมคะ
เอ่อเอ่อมีแต่กะละมังครับ
กระมังก็ได้ค่ะเผอิญว่าเนี่ยค่ะบับเบิ้ลบาร์เอามาขวดเดียวเองช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะรบกวนโอนเงินเข้าบัญชีนี้ได้ไหมคะ
เอ่อครับ
โอ้ขอบคุณมากมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ แอดเฟซบุ๊กนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้คอนแทคกันวันนั้นเธอก็ส่งรูปให้เขา เขาก็ส่งรูปให้เธอ ทั้งคู่ก็ได้คุยกันนับจากนั้น
แล้วทั้งคู่ไปชอบกันตอนไหนครับ
จำไม่ได้ จำได้ปะ
ใช่ฮะ ทั้งคู่ไม่รู้ เพราะต่างไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเธอเป็นวิศวะ มักใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ส่วนเขาเป็นสถาปนิก feeling ต้องมาก่อน จนทำให้บางทีก็คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ เธอเป็นคนพูดเก่งมาก ส่วนเขาก็ฟังเก่งมาก เวลาไปกินข้าวด้วยกันก็ชอบไม่เหมือนกันเลย เธอชอบข้าว ส่วนเขาอะชอบเส้น ก็แยกกินซะเลยอะจบ
ท้ายอยากบอกอะไรกัน
ก็ขอบคุณ ที่มาจนถึงวันนี้ได้ แล้วก็ จะ ไปให้ไกล มากขึ้นกว่าเดิม อาจจะไม่สุขมาก แต่จะพยายามไม่ทำให้ทุกข์ละกันนะ
ก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบอดทนอยู่กับเรา <laughs> ก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่ ต่างกันบ้างเหมือนกันบ้าง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน อยากบอกว่ารักนะ แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ
หลายครั้งเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านเข้ามา เราก็ไม่รู้ว่าควรใช้อารมณ์หรือเหตุผลมาตัดสิน แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก เหตุผลที่เราได้รักใครสักคน ก็คงเป็นเพราะอารมณ์ที่ทั้งสุข ทั้งทุกข์ และทั้งรัก แบบไม่มีเหตุผล